สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะคุณครูวิชุนีรักวีรธรรมหรือว่าคุณครูเปานั่นเองค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องงานประดิษฐ์นะคะกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องประเภทและประโยชน์ของงานประดิษฐ์ค่ะ สำหรับในเรื่องแรกนี้นะคะก็จะตรงกับมาตรฐานการเรียนรู้กลุ่มสาระการงานอาชีพง 1.1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ตัวชี้วัดที่ 1-3 จุดประสงค์การเรียนรู้ในครั้งนี้ก็ได้แก่ ข้อ 1 บอกลักษณะของงานประดิษฐ์แต่ละประเภทได้ถูกต้อง 2. จำแนกงานประดิษฐ์ตามประเภทของการใช้ประโยชน์ได้ และ 3. เห็นประโยชน์ของการทำงานประดิษฐ์ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆลองช่วยคุณครูสำรวจดูสิคะว่าในชีวิตประจำวันมีวัสดุเหลือใช้ใดบ้างที่อยู่รอบตัวเราค่ะ เก่งมากเลยนะคะ มีขวดน้ำใช่ไหมคะ มีอะไรอีกเอ่ย มีเชือกฟางนะคะ มีอะไรอีกคะ อาจจะเป็นฝาขวดน้ำใช่ไหมคะ อะไรอีกคะ เป็นถุงพลาสติกนั่นเอง อะไรอีก เป็นแปรงสีฟันที่เราไม่ได้ใช้แล้ว ขออีกอย่างหนึ่งค่ะ เป็นฝาขวดน้ำพลาสติกนั่นเองค่ะ ของเหลือใช้เหล่านี้นะคะ เด็กๆเนี่ยสามารถนำมาทำประโยชน์อะไรได้อีกไหมคะ ใช่แล้วนะคะ เราอาจจะเปลี่ยนรูปร่างของเขาด้วยการนำมาประดิษฐ์เป็นของใช้ต่างๆดูตัวอย่างกันเลยค่ะ อย่างแรกเลย ขวดน้ำค่ะ เราสามารถนำมาประดิษฐ์อะไรได้มั่งไหมคะ ได้นะคะ เป็น อาจจะเป็นรถของเล่นแบบนี้นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นกระดาษนะคะ แล้วก็ใบไม้แห้งต่างๆ เด็กๆคิดว่านำมาประดิษฐ์อะไรได้บ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ สามารถนำมา ประดิษฐ์กลายเป็นที่คั่นหนังสือได้นั่นเอง ต่อไปค่ะ แล้วเชือกฟางล่ะคะ เด็กๆคิดว่านำมาประดิษฐ์อะไรได้ ใช่แล้วนะคะ เด็กๆหลายคนอาจจะเคยเห็นค่ะนำมาทำเป็นดอกไม้ประดิษฐ์นั่นเองค่ะ นอกจากงานประดิษฐ์ดังกล่าวนะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดู มีงานประดิษฐ์อะไรอีกบ้างคะที่นักเรียนเคยพบเห็น ช่วยคุณครูบอกเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ อาจจะเป็นพัดกระดาษใช่ไหมคะ ก็เป็นว่าวค่ะ มีอะไรอีกบ้างคะ อาจจะเป็นกล่องใส่ดินสอใช่ไหมคะ มีอะไรอีกคะ ใช่แล้วนะคะ เป็นโมบายนั่นเอง มีอะไรอีกเอ่ย อันนี้ก็จะเป็นสร้อยข้อมือใช่ไหมคะ แล้วก็คุณครูขออีกสักหนึ่งตัวอย่างค่ะ ใช่แล้วนะคะ เป็นโทรศัพท์จากแก้วน้ำกระดาษนั่นเองค่ะ แล้วจากสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ นักเรียนคิดว่ามีการนำไปใช้ประโยชน์เหมือนหรือต่างกันคะ ใช่แล้วนะคะ มีการนำไปใช้ประโยชน์ที่แตกต่างกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนนะคะ มาช่วยคุณครูดูหน่อยค่ะว่าภาพที่คุณครูนำมาเนี่ยเป็นงานประดิษฐ์หรือไม่ใช่งานประดิษฐ์ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยอันนี้คืออะไรคะเด็กๆว่าวใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่าว่าวเป็นงานประดิษฐ์ไหมคะ ใช่แล้วนะคะว่าวนี่ก็คืองานประดิษฐ์นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ อะไรคะเนี่ย ก็คือกังหันลมใช่ไหมคะ กังหันลมเป็นงานประดิษฐ์ไหมคะ ใช่แล้วนะคะ กังหันลมก็เป็นงานประดิษฐ์นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นขวดน้ำค่ะ ใช่งานประดิษฐ์ไหมคะ ถูกต้องนะคะ ขวดน้ำไม่ใช่งานประดิษฐ์นั่นเองค่ะ เนื่องจากเป็นเพียงวัสดุเหลือใช้นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ฝาขวดนะคะ เป็นงานประดิษฐ์ไหมคะ ใช่แล้วนะคะ ไม่ใช่งานประดิษฐ์ค่ะ ต่อไปค่ะ ถุงพลาสติก ถุงพลาสติกถือว่าเป็นงานประดิษฐ์ไหมคะ เยี่ยมเลยนะคะ ถุงพลาสติกไม่ใช่งานประดิษฐ์ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นดอกไม้ประดิษฐ์นะคะ ใช่แล้วนะคะก็เป็นงานประดิษฐ์นั่นเองค่ะต่อไปค่ะ เป็นกล่องนะคะสำหรับใส่ดินสอนะคะเป็นงานประดิษฐ์ไหมคะเด็กๆใช่แล้วนะคะเป็นงานประดิษฐ์ค่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายแล้วค่ะอันนี้คือฝาขวดน้ำพลาสติก จัดเป็นงานประดิษฐ์ไหมคะ ใช่แล้วค่ะไม่ใช่งานประดิษฐ์นะคะโอ้โหเด็กๆเนี่ยตอบได้ถูกต้องเลยค่ะเมื่อนักเรียนเนี่ยสามารถตอบคุณครูได้แล้วว่างานประดิษฐ์เนี่ยคือสิ่งยังไงบ้างนะคะให้นักเรียนเนี่ยช่วยคุณครูสรุปหน่อยค่ะว่าแล้วตกลงเนี่ยงานประดิษฐ์เนี่ยคืออะไร สำหรับงานประดิษฐ์นะคะก็คือการนำวัสดุนะคะหรือเศษวัสดุที่มีในบ้านหรือสามารถหาได้ง่ายนะคะในท้องถิ่นมาทำเป็นของเล่นของใช้แล้วก็ของตกแต่งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆเนี่ยมาได้เห็นตัวอย่างงานประดิษฐ์ค่ะ แล้วก็ช่วยกันบอกด้วยนะคะว่างานประดิษฐ์ชิ้นนั้นเราไว้ใช้ประโยชน์อย่างไรค่ะอย่างแรกเลยค่ะงานประดิษฐ์ชิ้นแรกนี้คืออะไรคะ ใช่แล้วนะคะคือที่คั่นหนังสือนั่นเองค่ะที่คั่นหนังสือเรามีไว้สำหรับทำอะไรคะ ใช่แล้วนะคะเราก็เอาไว้ใช้คั่นหนังสือนะคะเวลาที่เราอ่านแล้วยังไม่จบนะคะเราก็คั่นเอาไว้ก่อนต่อไปค่ะอันนี้คือ โมบายนะคะโมบายมีไว้สำหรับทำอะไรคะ อาจจะเอาไว้สำหรับแขวนนะคะที่บ้านหรือว่าเอาไว้ให้เด็กๆเนี่ยได้มองดูนะคะเพื่อความสวยงามหรือว่าตกแต่งนะคะ ต่อไปค่ะอันนี้คืออะไรคะ ใช่แล้วนะคะคือพัดกระดาษค่ะมีไว้สำหรับทำอะไรคะ อาจจะไว้พัดนะคะหรือว่าจะเอาไว้ประดับตกแต่งก็ได้ค่ะต่อไปค่ะ อันนี้คือว่าวนั่นเองนะคะว่าวมีไว้สำหรับทำอะไรคะเด็กๆใช่แล้วนะคะมีไว้เล่นนั่นเองค่ะตัวอย่างต่อไปค่ะ เป็นดอกไม้ประดิษฐ์นะคะเรามีไว้สำหรับทำอะไรคะเด็กๆใช่แล้วนะคะเรามีไว้สำหรับประดับตกแต่งนั่นเองค่ะต่อไปค่ะอันนี้อะไรเอ่ย เป็นถุงผ้านะคะถุงผ้าเรามีไว้สำหรับทำอะไรคะ ใช่แล้วเรามีไว้สำหรับใส่ของต่างๆนั่นเองค่ะต่อไปค่ะ อันนี้อะไรคะเด็กๆจรวดกระดาษนั่นเองเรามีไว้สำหรับทำอะไรคะ เรามีไว้สำหรับเล่นใช่ไหมคะเพื่อความเพลิดเพลินค่ะต่อไปค่ะ สร้อยข้อมือเรามีไว้สำหรับทำอะไรคะ ใช่แล้วนะคะเราไว้สำหรับสวมนะคะเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับร่างกายของเราค่ะต่อไปค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้อันนี้เป็นเข็มกลัดนะคะจากเกล็ดปลา อันนี้นะคะมีไว้ใช้ประโยชน์อย่างไรคะ ใช่แล้วนะคะก็มีไว้ประดับตกแต่งเครื่องแต่งกายของเราค่ะต่อไปค่ะ อันนี้ก็คือกังหันนั่นเองนะคะกังหันลมเรามีไว้ทำอะไรคะ ใช่แล้วนะคะกังหันลมกระดาษเราก็มีไว้สำหรับเล่นนั่นเองค่ะต่อไปค่ะ กล่องใส่ดินสอ กล่องใส่ดินสอสำหรับทำอะไรคะเด็กๆใช่แล้วนะคะเราก็มีไว้ใช้งานสำหรับ จัดเก็บดินสอให้เป็นระเบียบนั่นเองค่ะแล้วก็มาถึงอย่างสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นโทรศัพท์จากแก้วกระดาษค่ะเรามีไว้ทำอะไรคะ ใช่แล้วนะคะเรามีไว้เล่นนั่นเองค่ะจากตัวอย่างงานประดิษฐ์ดังกล่าวเด็กๆจะเห็นได้เลยว่างานประดิษฐ์แต่ละชิ้นเนี่ยมีประโยชน์นะคะในการนำไปใช้ที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะคุณครูก็เลยจะให้เด็กๆเนี่ยช่วยคุณครูแยกประเภทหน่อยค่ะว่าสิ่งประดิษฐ์ใดบ้างที่มีการนำไปใช้ประโยชน์ที่เหมือนกัน มาดูกันเลยว่าคุณครูเนี่ยมีกลุ่มเอาไว้นะคะอย่างกลุ่มแรกเป็นกลุ่มอะไรคะ เป็นกลุ่มเดียวกับว่าวอย่างที่สองเป็น ถุงผ้าและอย่างสุดท้ายคือ โมบายนั่นเองค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ สิ่งประดิษฐ์แรกค่ะ ดอกไม้ประดิษฐ์ค่ะเด็กๆคิดว่าอยู่กลุ่มเดียวกับสิ่งใดคะ ใช่แล้วนะคะอยู่กลุ่มเดียวกันกับโมบายค่ะ ต่อไปค่ะ ที่คั่นหนังสือค่ะเด็กๆคิดว่าจะอยู่ในกลุ่มเดียวกับอะไรบ้างคะ เยี่ยมเลยนะคะอยู่กลุ่มเดียวกันกับถุงผ้าค่ะต่อไปค่ะ กล่องใส่ดินสอค่ะ น่าจะอยู่กลุ่มเดียวกับอะไรคะ ใช่แล้วนะคะอยู่กลุ่มเดียวกับถุงผ้าค่ะต่อไปค่ะ จรวดกระดาษนะคะอยู่กลุ่มเดียวกับอะไรคะ ใช่แล้วอยู่กลุ่มเดียวกับว่าวนั่นเองนะคะต่อไปนะคะ เป็นสร้อยข้อมือนะคะสร้อยข้อมือน่าจะอยู่กลุ่มไหนเอ่ย ใช่แล้วนะคะอยู่กลุ่มเดียวกับโมบายนั่นเองค่ะต่อไปนะคะ เป็นกังหันลมกระดาษ อยู่กลุ่มไหนคะ ถูกต้องนะคะอยู่กลุ่มเดียวกันกับว่าวเลยต่อไปค่ะ พัดกระดาษ อยู่กลุ่มไหนคะ ใช่แล้วนะคะอยู่กลุ่มเดียวกับถุงผ้าค่ะ ต่อไปค่ะเข็มกลัด เข็มกลัดอยู่กลุ่มไหนคะ ใช่แล้วนะคะอยู่กลุ่มเดียวกันกับโมบายค่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายแล้วค่ะ โทรศัพท์จากแก้วกระดาษอยู่กลุ่มไหนคะ ใช่แล้วนะคะอยู่กลุ่มเดียวกันกับว่าวนั่นเองค่ะจากกลุ่มที่นักเรียนจัดเนี่ยถ้าให้นักเรียนเนี่ยมองถึงการใช้งานเนี่ยมันก็มีความ การนำไปใช้ที่คล้ายคลึงกันใช่ไหมคะเด็กๆถึงได้จัดกลุ่มแบบนี้อย่างในกลุ่มแรกเราจะสามารถเรียกได้ว่าเป็นอะไรคะ เป็นของเล่นนะคะส่วนกลุ่มที่2ก็เรียกได้ว่าเป็น ของใช้ค่ะและก็กลุ่มสุดท้ายเราก็จะสามารถเรียกได้ว่าเป็น ของตกแต่งนั่นเองค่ะ สำหรับกลุ่มของเล่นเนี่ยเรามีการใช้งานยังไงนะคะ ใช่แล้วนะคะเราก็มีไว้สำหรับใช้เล่นแล้วก็ทำให้เกิดความสนุกสนานนั่นเองค่ะต่อไปค่ะกลุ่มที่2กลุ่มของใช้เรามีการใช้งานยังไงคะ ใช่แล้วนะคะเราก็มีไว้ใช้ในการอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันค่ะแล้วก็กลุ่มสุดท้ายค่ะ กลุ่มของตกแต่งค่ะเรามีการใช้งานอย่างไรบ้างคะ ใช่แล้วนะคะเราก็มีไว้สำหรับใช้ตกแต่งนะคะร่างกายหรือว่าสถานที่ให้สวยงามนั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะคุณครูก็มีคลิปวิดีโอที่จะให้นักเรียนได้ดูกันค่ะหลังจากดูคลิปจบแล้วครูนะคะก็จะให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันสรุปความรู้ที่ได้แล้วก็มาช่วยกันบอกอีกทีนึงนะคะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
การงานอาชีพ
เอ แล้วงานประดิษฐ์มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะ เรามาดูกันเลยครับ ในหัวข้อประโยชน์ของงานประดิษฐ์ครับ ประโยชน์ของงานประดิษฐ์มีดังนี้ครับทำให้มีของเล่น ของใช้ และของประดับตกแต่งไว้ใช้ครับ มีความมุ่งมั่น ขยัน และอดทนในการทำงานครับ ส่งเสริมให้เกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ครับ ช่วยประหยัดเงินให้แก่ครอบครัวด้วยครับ นอกจากนี้ยังเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อดูคลิปวิดีโอจบแล้วมาช่วยกันสรุปเลยนะคะ ว่าอ่านภายในคลิปเนี่ยเขาพูดถึงอะไร ใช่แล้วนะคะ เขาก็พูดถึงประโยชน์ของงานประดิษฐ์ แล้วเด็กๆล่ะคะ ช่วยคุณครูสรุปหน่อยว่าประโยชน์ของงานประดิษฐ์มีอะไรบ้าง ข้อที่1นะคะ ประโยชน์ของงานประดิษฐ์นะคะ ก็จะมีเป็นของเล่นนะคะ ของใช้แล้วก็ของประดับตกแต่งต่างๆเนี่ยค่ะไว้ใช้งานนั่นเองค่ะ ประโยชน์ข้อที่2ค่ะ ทำให้เกิดความภาคภูมิใจนะคะ ในความสามารถของตนเองนะคะ เมื่อนักเรียนสามารถประดิษฐ์สิ่งของได้แล้ว ต่อไปค่ะ การประดิษฐ์นะคะ ก็ยังเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังงานประดิษฐ์นะคะก็ยังฝึกความมุ่งมั่นนะคะ และความอดทนในการทำงานของนักเรียนด้วยค่ะ เยี่ยมเลยนะคะ ในข้อที่5ค่ะ งานประดิษฐ์นะคะก็ยังช่วยฝึกนะคะ ให้นักเรียนมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ ในการประดิษฐ์ชิ้นงานค่ะ และข้อสุดท้ายล่ะคะ ใช่แล้วนะคะ งานประดิษฐ์นะคะยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ ในการซื้อของเล่นของใช้แล้วก็ของตกแต่งต่างๆ นั่นเองค่ะ โอ้โห เด็กๆตอบได้ถูกต้องเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูคำถามชวนคิดกันค่ะ ถ้านักเรียนนะคะ จะต้องประดิษฐ์ของเล่นของใช้หรือของตกแต่ง แล้วนักเรียนเนี่ยประดิษฐ์ได้แล้วนักเรียนจะนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ เมื่อเราประดิษฐ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปประดับตกแต่งนะคะ เพื่อให้เกิดความสวยงามในบ้านนะคะ หรือว่าในโรงเรียนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะขอมามอบหมายชิ้นงานให้กับนักเรียนค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยสำรวจของเล่นของใช้หรือของตกแต่งนะคะ ที่นักเรียนเนี่ยเคยพบเห็นมา1ชนิดนะคะ จากนั้นให้วาดภาพแล้วตอบคำถามลงในแบบบันทึก จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนนำเสนอให้ครูแล้วก็เพื่อนร่วมชั้นแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันค่ะ สำหรับเกณฑ์ในการให้คะแนนนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ ถ้านักเรียนเห็นเกณฑ์แล้วนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะไปทำแล้ว เราไปลงมือทำงานกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ทำงานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะไปนำเสนอชิ้นงานนะคะ เรามาสรุปความรู้ที่ได้รับในวันนี้กันก่อนเลยค่ะ ในวันนี้นะคะสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะคะก็คืองานประดิษฐ์นะคะสามารถแบ่งตามประโยชน์ได้เป็นของเล่นของใช้และของตกแต่งประโยชน์ของงานประดิษฐ์นะคะก็คือทำให้มีของเล่นของใช้และของตกแต่งไว้ใช้งานช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนส่งเสริมให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบชิ้นงานค่ะเก่งมากเลยค่ะที่เด็กๆเนี่ยสามารถช่วยคุณครูสรุปได้ครบถ้วน ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างผลงานของเพื่อนๆเลยค่ะ อย่างนี้งานแรกนะคะที่เพื่อนทำมาค่ะเพื่อนวาดของสิ่งนี้นะคะก็คือกรอบรูปค่ะแล้วเพื่อนก็ตอบมาว่ากรอบรูปเนี่ยเป็นของใช้ถูกต้องไหมคะเด็กๆถูกต้องค่ะแล้วสิ่งของที่นำมา ประดิษฐ์นะคะหรือวัสดุที่นำมาทำกรอบรูปก็คือ ไม้นั่นเองค่ะ เพื่อนก็ตอบมาได้ถูกต้องนะคะแล้วก็ ในข้อสุดท้ายนะคะถามว่าสิ่งของนี้มีประโยชน์อย่างไรเพื่อนก็บอกว่าไว้สำหรับประดับ ผนังบ้านอย่างนี้ถูกต้องไหมคะเด็กๆใช่แล้วนะคะถูกต้องแล้วก็ประดิษฐ์ออกมาก็คงจะสวยงามน่าดูเลยค่ะต่อไปมาดูผลงานต่อไปนะคะอันนี้เพื่อนวาดอะไรคะ ใช่แล้วนะคะก็คือกังหันลมนั่นเองค่ะสิ่งของนี้เป็นงานประดิษฐ์ประเภทใดคะ เพื่อนตอบมาถูกต้องแล้วใช่ไหมเอ่ยว่ามันคือของเล่นนั่นเองนะคะแล้วของสิ่งนี้นะคะเพื่อนก็ตอบมาว่าทำมาจากกระดาษถูกต้องไหมคะ ถูกต้องใช่ไหมคะแล้วก็สุดท้ายนะคะเพื่อนก็บอกว่าประโยชน์นะคะของกังหันลมนี้ก็คือใช้เล่นเพื่อความสนุกสนานนั่นเองเด็กๆเห็นด้วยไหมคะ ใช่แล้วนะคะเด็กๆทุกคนเห็นด้วยหมดเลยค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะหลังจากที่เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะนักเรียนก็คงจะเห็นประโยชน์ของการทำงานประดิษฐ์แล้วนำไปช่วยผู้ปกครองนะคะหรือว่าคนในครอบครัวประดิษฐ์สิ่งของไว้ใช้ภายในครอบครัวกันใช่ไหมคะ เหมือนอีกเช่นเคยนะคะหลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้กับคุณครูจนจบแล้วนะคะต่อไปเราก็จะมาทำข้อสอบเพื่อประเมินผลตัวชี้วัดกันค่ะถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ ข้อที่1ค่ะข้อใดกล่าวถึงงานประดิษฐ์ได้ถูกต้อง 1. คือการนำวัสดุหรือเศษวัสดุที่หาได้ง่ายมาสร้างสรรค์ให้เป็นผลงานประเภทต่างๆหรือว่าข้อ2คะประดิษฐ์ของเล่นตามแบบเดียวกันกับเพื่อน หรือว่าข้อ3คะคือการใช้วัสดุราคาแพงในการประดิษฐ์ของเล่น ข้อไหนคะที่ถูกต้อง ใช่แล้วนะคะก็คือข้อที่1ค่ะเป็นการนำวัสดุหรือเศษวัสดุที่หาได้ง่ายมาสร้างสรรค์ให้เป็นผลงานประเภทต่างๆนะคะเหตุผลนะคะก็เพราะว่างานประดิษฐ์เนี่ย ความหมายของมันก็คือเป็นการสร้างสรรค์ผลงานโดยนำวัสดุที่มีในท้องถิ่นนะคะมาใช้ให้เกิดประโยชน์นั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่2กันค่ะประโยชน์ที่ได้รับจากการประดิษฐ์ของเล่นคือข้อใด ข้อ1ค่ะช่วยประหยัดเงินภายในครอบครัว หรือข้อ2ทำให้เป็นคนรักษาความสะอาด หรือว่าจะเป็นข้อ3คะทำให้เป็นคนตรงต่อเวลา ข้อนี้ค่อนข้างง่ายเลยเด็กๆตอบได้ถูกไหมคะใช่แล้วนะคะก็คือข้อที่1นั่นเองนะคะช่วยประหยัดเงินภายในครอบครัวนะคะเพราะว่าการประดิษฐ์เนี่ยเป็นการนำวัสดุเหลือใช้มาสร้างเป็นชิ้นงานทำให้ไม่สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวค่ะ ต่อไปมาดูในข้อที่3นะคะข้อใดเป็นการประดิษฐ์ของเล่นคะ ข้อ1ขอตุ๊กตาจากพี่ ข้อ2ซื้อตุ๊กตาจากร้าน หรือว่าข้อ3ใช้เศษกระดาษทำตุ๊กตา เยี่ยมเลยค่ะเด็กๆนั่นก็คือข้อที่3นั่นเองนะคะเป็นการประดิษฐ์ของเล่นก็คือเราใช้เศษกระดาษนะคะมาทำตุ๊กตานะคะเหตุผลก็คือการประดิษฐ์เนี่ยคือการสร้างชิ้นงานจากเศษวัสดุการทำตุ๊กตานะคะจากกระดาษจึงถือได้ว่าเป็นการประดิษฐ์นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆได้รู้จักกับงานประดิษฐ์กันไปแล้วนะคะสำหรับในวันนี้นะคะเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องประเภทและประโยชน์ของงานประดิษฐ์กันไปแล้วในคลิปหน้าคุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามชมกันได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ